มา เริ่มต้นตัวใหม่ ตัวนี้เป็นแบบเป็นแบบอีกตัวหนึ่งที่แบบ สะสมมัน สะสมจะพูดว่าสะสมก็อาย แต่ว่า เอาเป็นว่าคนอื่นเขารู้แล้วกันว่าเราชอบ บ้านนี้เราก็เลยหาให้นะคะ นั่นก็คือ Fragonard Flower of the Years ก็คือ Fragonard เนี่ยเป็นบ้านน้ำหอมเก่าแก่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะที่เมืองกราส ถ้าใครไปเที่ยวเมืองกราสก็ต้องแวะเยี่ยมชมโรงงานทำน้ำหอมของ Fragonard แบบนี้ แน่นอน เขาอะเมื่อก่อนอะเขามีน้ำหอมเป็นของตัวเองมีแบรนด์ของตัวเองทำขายทำอะไรเอง มีไร่ปลูกผักปลูกปลูกดอกไม้ปลูกวัตถุดิบอะไรของเขาเอง แล้วก็มีลักษณะเป็นการเป็นโรงเรียนด้วยนะแต่ตอนนี้ก็เหมือนเขา fade down ธุรกิจทางด้านนั้นมาเยอะเหมือนกันนะคะแล้วเหมือนกับเป็นเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มีเปิดสอนบ้างเล็กๆน้อยๆพอเป็นก้อมแกล้มเป็นพิธีจะไปหวังอะไรมากก็ไม่ได้นะคะแล้วก็มีโรงงานขายของ ซึ่ง Fragonard เนี่ยมีเป็นมีความเก่าแก่มากนะคะจนเขาลือกันว่าบรรดา perfumer ใดๆต่างๆ ที่เรียนอยู่ที่กลาสเวลาจะต้องทำการบ้านทำงานส่งแล้วนึกไม่ออกว่าจะไปทำน้ำหอมอะไร ก็จะเข้าไปดมน้ำหอมใน Fragonard ค่ะแล้วก็ได้ inspiration มาสร้างงานตัวเองอันนี้ก็คือเรื่องของความเก่าความเก่าของ Fragonard นะคะซึ่งหลายปีประมาณสักน่าจะ สิบถึงยี่สิบ ปีผ่านมา Fragonard เนี่ยเป็นร้อยปีแล้วนะคะสัก สิบถึงยี่สิบ ปีผ่านมาเนี่ยนะคะ Fragonard เนี่ยเขาจะ เหมือนกับมีคอลเลกชัน Flower of the Years ค่ะเขาจะออกน้ำหอมตัวใดตัวหนึ่งมาเนี่ยนะคะ ที่มีความเป็น soliflore หรือว่า soliflore หรือว่าเป็น single note ของดอกไม้ดอกใดดอกหนึ่ง ดันให้มันเด่น นะคะแล้วก็ทำขายตลอดทั้งปีก็จะมีทั้งสบู่ยาสีโอ้ยาสีฟันไม่มีเนาะสบู่น้ำหอมแชมพูครีมทาตัว reed diffuser ornament ต่างๆ น้ำหอมแห้งอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นกลิ่นดอกนั้นๆ อย่างเช่น เมื่อสักปี สองพันสอง เป็นกลิ่น Églantine นะคะเป็นกลิ่นของออดอกกุหลาบป่า นะคะอันนี้กว่ารีวิวไว้แล้วไปลองดูได้นะคะส่วนปี สองพันสาม เป็นกลิ่น นาซิสซัสนะคะของดอกนาซิสซัสอันนี้ก็รีวิวไว้แล้วนะคะไปลองดูได้นะคะทั้งเขียนรีวิวทั้ง ทำเป็นคลิปไว้นะคะและปีล่าสุดค่ะดอก Lilac นะคะตัวนี้วันนี้เราจะมาลองใช้กลิ่น Lilac จาก Fragonard กันนะครับเพราะว่าไปอ่านใน Fragrantica มาเขาบอกว่าสมจริงสมจังมากแล้วก็มีคนเอาไปเทียบกับน้ำหอมแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเราจะไม่อยากทำแบบนั้นเราก็ดี independent ของเราเอง พอเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนน้ำหอมกลิ่นใดกลิ่นหนึ่งเรายังไม่ไปดมเลยนะ เพราะว่ากลัวว่าจะไปอคติมาก แต่ว่าแน่นอนว่าได้คำชมว่าเหมือนกับ fresh cut lilac หรือว่าเหมือนกับลมที่พัดผ่านต้น lilac ที่กำลังบานมาได้กลิ่นเลยค่ะ นี่นะคะ Lilac จาก Fragonard ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้บินไปซื้อมาที่จากที่ Fragonard ฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าเป็นคุณการนะคะ คุณการทำงานอยู่ที่อเมริกานะคะเราไปเที่ยวฝรั่งเศสแล้วก็เลยหิ้วผ่านมาให้นะคะแล้วก็ราคาไม่ได้แพงด้วยพันหกพันแปดอะไรเงี้ยนะคะน่ารัก แต่ว่ารอความบนความน่ารักนะคะ อย่านึกว่าขวดเขาจะสวยๆเวอร์เวอร์ขวดเขาก็จะแบบเรียบๆไม่ธรรมดาเอ้ยขวดเขาจะแบบสวยๆเรียบๆไม่เวอร์ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ค่ะ แทน ดูดูนะคะเขาช่างทำนี่แล้วก็แต่ละปีเขาก็ทำให้มันแบบน่ารักพอกันนะ นะคะ อย่างเช่นไอ้กุหลาบนี่ก็สวยมากค่ะ แต่ว่า นี่นะคะ Fragonard นะคะ แล้วก็นาซิสซัสก็เด่นนะเวลาตั้งถ่ายรูปนี่สวยมากเพราะมันจะออกขาวๆหน่อย นี่ ก็คือ Flower of the Year นะคะ จากประสบการณ์ค่ะ จากประสบการณ์ ทั้งอีคลองทีนนะคะ ทั้งนาซิสนะคะ เป็นน้ำหอมที่ใช้ง่าย ไม่มีความซับซ้อนเวอร์วังหรูหราอะไร เน้นเลียนแบบธรรมชาติให้สมจริงที่สุด ซึ่งเอาจริงๆนะคะ ต้องขออภัยทุกท่านนะคะ ทั้งดอกกุหลาบป่า ทั้งดอกนาซิสซัสเนี่ย เราไม่เคยไปดมของธรรมชาติเลยนะคะ คิดว่าวันใดวันหนึ่งในอนาคตอาจจะมีโอกาสไปดมแล้วจะกลับมารีวิวอีกทีว่ามันสมจริงไหม แต่ว่าเขาบอกกันว่ามันจะทำให้สมจริง เพราะว่ามันจะเป็นแนวแบบ soliflore หรือว่า soliflore ก็คือการใช้กลิ่นต่างๆ อะไรก็ตามเลยอาจจะเป็นหลายกลิ่นเลยอะมาเรียงร้อยเพื่อให้ เติมเต็มดอกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งชนิดเดียว ไม่มีความเป็น bouquet ในนี้เวลาบางน้ำหอมบางแบรนด์ก็จะเป็นแบบ bouquet ใช่ไหมดอกนั้นดอกนี้มารวมกันเป็นช่อเป็นดอกเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นพวงขึ้นมา แต่นี้ไม่มันก็จะเหมือนกับแบบเราไปดม Lilac เฉยๆอาจจะมีกลิ่นของบรรยากาศความเขียวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในนั้นบ้างนะคะก็อาจจะเป็นได้เรามาดูโน้ตกันค่ะ สำหรับโน้ตของตัว Lilac เนี่ยนะมันอ่านว่า ถ้าไปอ่านฝรั่งเศสอะ L I L A ใช่ไหม Lilas หรอไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่า เอาเป็นว่าโน้ตนะคะที่กบไปดูมาเนี่ยก็จะมี Linden Blossom นะคะมี Black Currant นะคะแล้วก็มี Lemon มะนาวเหลือง นะคะ Middle Note แน่นอนว่าจะต้องเป็นนางเอกของเรานะคะคือ Lilac นะคะ Heliotrope นะคะให้กลิ่น คล้ายๆแป้งคล้ายๆวานิลานะฮะแล้วก็ Hawthorn Hawthorn นี่ยังไม่เคยดมเหมือนกันแต่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ clove clove ก็จะเป็นกลิ่นซ่าๆคล้ายๆยาสีฟันเราก็จะรู้จัก clove กันดีนะคะในในนามของคำว่ากานพลูนั่นเองนะฮะแล้วก็ base note เป็น musk นะคะเป็น violet นะคะ violet ก็จะให้กลิ่นคล้ายๆกับเครื่องสำอางลิปสติกมีความหวานคล้ายๆกับน้ำตาลทรายขาวนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็วานิลานะฮะฟังจากโน้ตดูแล้วก็ไม่ได้แน่นหนาอะไรมากก็พอจะสันนิษฐานได้ว่าอาจจะไม่ทนอะไรมากนักนะคะดังนั้นเรามาลองดมไปพร้อมๆกันค่ะจริงๆได้มาตั้งแต่ตอนกลางปีแล้วนะคะแต่ว่าก็ อดใจไว้รอวันนี้แหละค่ะรอวันที่เราจะมาฉีดพร้อมๆกันนะคะตัวนี้ แล้วก็เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมานะคะไปอาบแสงจันทร์มาแล้วด้วยนะคะฉีดแล้วจะได้สวยขึ้นไปอีก วันนี้นะคะมีคนมีคนไม่รู้แซวหรือด่าดิฉันนะคะว่าดิฉันแบบฉีดน้ำหอมในร้านว่าฉีดเวอร์เอาจริงๆมันก็ต้องเวอร์นะ เพราะว่า เราอยากเก็บทุกแบบความรู้สึก เอาไว้ต้นกลางปลายอย่างเงี้ย มีกลิ่น เขียว เขียวแบบ ใบไม้สด แต่ว่าไม่เข้มข้นไม่เข้มปีไม่ขมเขียว มันมีความนวลคล้ายๆแป้งอยู่ใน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 กลิ่นเขียวนี้ด้วยนะคะถ้าถามว่า Linden Blossom เด่นแค่ไหนตอบไม่ได้ไม่เคยดม ถามว่า มะนาวแบบเลมอนเหลืองอ่ะมันชัดมากไหมอ่ะอันนี้ตอบได้เพราะเคยดมไม่ได้ชัดมากไม่ได้เปรี้ยวไม่ได้ fresh ขนาดนั้น แล้วก็ Black Currant ชัดไหมอันนี้เคยดมเพราะว่าเราเคยดมสารหอม Black Currant ก็ต้องบอกว่า ไม่ได้ชัดมากนะคะมีความเป็น indolic จางๆขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวจริงๆแต่ว่า ความรู้สึกโดยรวมนะคะ ให้มวลภาพเป็นความนุ่มนวล เขียวส่องแสงเป็นประกาย แล้วก็เหมือนมีอัลดีไฮด์บางตัวขึ้นมาให้ความรู้สึกนุ่มฟูคล้ายๆเมฆ ก็ ให้บรรยากาศของแบบต้นไม้ใหญ่ๆที่มันแบบพัดผ่านไปผ่านมาแล้วก็อาจจะมีดอกไม้อยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยรวมนะคะ mood and tone ไม่ได้ fresh มากให้ความรู้สึกเขียวคล้ายๆใบไม้สดใหม่ นะคะแล้วก็มีความนุ่มนวลมีความเป็นเหมือนเมฆเหมือนร่มไม้เหมือนแสงแดด ไม่ถึงขั้นว่าจะเป็นแป้ง นะคะแล้วก็ไม่เย้ายวนไม่ ไม่โรแมนติกแต่ว่าให้ความรู้สึกบริสุทธิ์น่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนเครื่องดื่มหวานๆแบบ อย่างใดอย่างหนึ่งด้วยนะเหมือนกับ อ๋อ เหมือนกับ เหมือนกับน้ำ elder น้ำเชื่อมดอก elder อืม <coughs> คล้ายๆกับน้ำเชื่อมดอก elder เพราะว่า เราได้ เคยกินลูกอมดอก elder แล้วกลิ่นมันจะคล้ายๆแบบนี้ มันเป็นกลิ่นความหวานที่นวลนวลแปลกๆแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นของที่มัน edible ทานได้แต่ว่าไม่ถึงขั้นกูมอง มีความเคี้ยวนุ่มนวล เจือหวานนิดๆคล้ายกับมะลิอยู่ปลายๆแต่ว่ามีความแป้งกว่านะแล้วก็มีความ moist มีความชุ่มน้ำกว่า อันนี้คือความรู้สึกเริ่มแรกนะคะที่โกได้จากเจ้า Lilac นะคะซึ่งเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะมีแกะกล่องกันเล็กน้อยนะครับแล้วก็หวังว่าพอจะจับ กลิ่นในช่วงจังหวะ top to middle ได้บ้าง นะคะแล้วก็อาจจะต้องไปต่างประเทศก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใช้ต่อซึ่งอาจจะเจอกันอีกสองสัปดาห์เลยนะคะก็มานี่คือความรู้สึกของผมตอนแรกนะคะแต่ว่าระหว่างที่รอให้มัน dry down หรือมันเซ็ตตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมาแกะกล่องกันดีกว่าค่ะวันนี้มีสองกล่องไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็อยากจะมาบอกให้เพื่อนๆฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วก็ขวดที่จะแกะไอ้กล่องที่กำลังจะแกะอยู่นี้นะคะก็อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับน้ำหอม ไหมแต่ว่า เกี่ยวกับกลิ่นหอมแน่นอนเพราะว่าสงสัยมานานแล้วค่ะคือโกไปอ่านในห้อง Into นะคะเป็นห้องแบบ สาวก อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยห้องหัวกระเทยหัวก้าวหน้า Into อะไรอย่างเงี้ยนะคะ Into the Borderland อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีคนถามว่า ใครเคยใช้ของกาดสันขยอมบ้างมีอะไรดีบ้างกาดสันขยอมก็คือเป็นคู่มั่นคู่หมั่นนะคะกับห้อง Into เพราะว่ากาดสันขยอมเจ้าของก็คือพี่กะเอ่อพี่ คำพี่แขกคำปากานะคะแต่ว่าในนั้นน่ะเขาบอกว่ามีตัวหนึ่งเนี่ยที่ดีมากจนกระทั่งแบบคนที่เป็น เกลียดแขกคำปากาก็ยังต้องซื้อใช้นะคะก็คือ แชมพูนะคะเขาบอกว่าแชมพูดีมากใช้แล้วแบบผมนิ่มผมไม่ร่วงเลยนะคะแล้วก็เขามีสองสูตรกลิ่นลาเวนเดอร์มิ้นท์กับวานิลาอัมพันธ์นะคะโกว่าก็เลยคิดว่า อยากจะลองกลิ่นวานิลาอัมพันธ์มันจะเป็นแบบไหนนะคะก็นี่ค่ะแชมพูของพี่แขกคำปากากาสันขยอมออนไลน์นะคะก็ว่ามันใช้ดีเดี๋ยวเรามาลองดมกันว่ากลิ่นแบบ วานิลาอัมพันธ์เป็นยังไงนะคะ อาจจะต้องลองสระดู ก็รู้สึกว่าไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วมีคนบอกว่า body oil นะคะกลิ่นวานิลาอัมพันธ์นะคะทาไปทีไรก็ได้ผู้ชาย <laughs> ไม่กล้าสั่งกลัวได้ผู้ชายก็เลยเอาเป็นแชมพูมาแทนนะคะเพราะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าดิฉันผมบางก็เดี๋ยวจะใช้กันแล้วแล้วก็เป็นว่ายังไงนะค่อยว่ากันนะคะ แล้วก็กล่องที่สองค่ะกล่องที่สองในทางแบรนด์กรุณาให้มานะคะก็ต้องขอบพระคุณจากทางแบรนด์มิตรนะคะมีแต่มีแต่แบรนด์มิตรนี่นะคะส่งมาให้ดิฉันเนี่ยส่งเป็นประจำนะคะใช้ไม่ทันรีวิวไม่ทันแล้วแต่ว่าทางแบรนด์ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะเราก็ส่งมารอบนี้ไม่รู้ว่ากี่ขวดกันนะคะเนี่ย ว่าเยอะด้วย เกรงใจเหมือนกันอ่ะสองขวดค่ะหนึ่ง สองนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นกลิ่นใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปหรือเปล่านะคะ กลิ่นครบรอบ เก้า ปีของเขานะ Odyssey ที่ได้คนปรุงคนเดียวกันกับที่ปรุงเอ่อ King of Fragrance นะคะ Ventus เนี่ยแค่นั้นนั่นนะดูพร้อมกันคุณจะรู้ก่อนดิฉันอีกว่าเป็นกลิ่นอะไรนะคะหนึ่งสองสามปึ๊บ ดิฉันยังไม่ดูดิฉันยังไม่ดูอ้าวเอามันอยู่คนละข้างหนึ่งสองสาม Moonlight on the เจ้าพระยา River ตัวนี้มีรีวิวสั้นๆ เวลาทางหน้าเพจเราไปดูได้นะคะก็บอกว่ามันเป็นการตีความ พระจันทร์ในแบบใหม่อะคือเมื่อก่อนน้ำหอมเวลาพูดถึงพระจันทร์เนี่ยเขาส่วนมากจะใช้แทนด้วยดอกไม้ขาวที่มีความ heady ดอกไม้ขาวที่บานกลางคืนแรงๆดอกมะลิบ้างละดอกลิลลี่บ้างละดอกพุทเตียเร่บ้างละหลังๆมานี้ค่ะตั้งแต่ Moonlight in เชียงใหม่ของคุณพลอยลูน่าของเพนฮาลิกอน หรือว่า Moon Fever Moon Dance อะไรต่างๆของแบรนด์มิโมอะไรเงี้ย เขาใช้กลิ่น bright กลิ่นสว่างเหมือนกลิ่นของแสงจันทร์ และแสงดาว โดยส่วนตัวแล้วเราก็ยังมองว่าแสงจันทร์อ่ะมันมีความชุ่มเย็นมันมีความแบบ หวานปนเศร้าอะไรเงี้ยนะฮะมันไม่ควรจะเป็น sparkling วิบวับวิบวับอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าอาจจะเป็นแสงจันทร์กับแสงดาวหรือเปล่าเวลาเราใช้ citrus มาแทนแสงอะไรเงี้ยครับมันให้ประกายวิบวับวิบวับเลยอันนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับก็จะเป็น น้ำหอมพระจันทร์ที่ไม่ได้เน้น floral มากนักแล้วก็ไม่ได้มีความหวานเชื่อมโรแมนติกหรือว่ายั่วยวนหรือว่าเศร้าหมองอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเป็น citrus ที่ให้ความรู้สึกสดชื่นสดใสค่ะเป็นกิจกรรมรื่นเริงใจยามกลางคืนนะ Moonlight on the เจ้าพระยา River ยิ่งมี citrus เนี่ยก็ยิ่งเหมือนกับแสงวามแววของกระทงที่ลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็กลิ่นที่สอง อันนี้น่าจะเดาว่าน่าจะเป็นกล่องแบบนี้น่าจะเป็นแบรนด์โปรดนะฮะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกลิ่นไหนของแบรนด์โปรดนะคะ นะคะเดี๋ยวคุณมารู้กัน คุณจะรู้ก่อนดิฉันนะครับเดี๋ยวรู้พร้อมกันนะฮะหนึ่งสองสามกลิ่น Mauve Rose กุหลาบสีม่วงจริงๆ mauve มันเป็นสีม่วงอมเบจอมน้ำตาลอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Mauve Rose เอย Neroli เอยเนี่ยเป็นกลิ่นแรกๆของแบรนด์โปรดค่ะซึ่งขายดีมาโดยตลอดนะฮะแล้วอยู่ๆเขาก็ discon ไป แล้วก็ตอนนี้กลับมาคืนชีพใหม่โดยใช้ฝีมือการปลุกผีให้คืนชีพขึ้นมาโดยเอ่อเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น Master Perfumer ของแต่ละแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก็น่าสนใจ ก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ first impression อ่ะทั้งสองอันเนี้นะคะเพราะว่าดิฉันได้ดมที่ร้านเขาแล้วนะคะก็แอบไปดมมาอันนี้ก็ต้องขอบคุณทางแบรนด์นะคะที่กรุณาส่งมาให้นึกถึงกันตลอดเลยดิฉันก็เริ่มเกรงใจของเรียงกันเป็นตับเลยไม่สามารถรีวิวได้ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า speed การรีวิวของเราหลังๆมันเหลือเดือนละสอง เดือนละกลิ่นหรือเดือนละสองกลิ่นเท่านั้นนะคะพยายามจะทำให้ได้เดือนละสี่กลิ่นหนึ่งสัปดาห์ก็ก็ยากแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ยังจะคงคอนเซปต์แบบไม่อยากดมปุ๊บแล้วก็แบบรีวิวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราอยากจะใช้ชีวิตกับน้องก่อนว่าให้สมกับที่ เวลาเขาทำน้ำหอมกลิ่นหนึ่งเขาทำนานนะคุณเขาทำกันเป็นแบบเป็นปีหรือก็เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเจอรีวิวแบบวันสองวันแล้วมาเล่าให้ฟังเลยสรุปให้ฟังเลยเราก็รู้สึกว่าแบบ สงสารคนปรุงน่ะเรารู้สึกว่าเขาก็ทุ่มเทนะเราก็ควรจะใช้เวลากับเขาหน่อยอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นความรู้สึกของเราเราก็เลยจะมีอัตราการรีวิวที่ช้าที่สุดนะคะอะไรก็เป็นแบบนี้ก็ต้องขออภัยกันแต่ว่านั่นก็เป็นถือว่าเป็นจุดยืนของเราได้เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราปรุงน้ำหอมมากลิ่นหนึ่งเราปรุงแบบสามปี ตอนนี้สามปีเสร็จสี่กลิ่นอะไรเงี้ยนะคะก็ก็ลองดูร้อยกันว่าเป็นยังไงนะฮะก็อ่ะก็เป็นประมาณ แทนแทนอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไม่รู้จะชวนคุยอะไรแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยก็ขอตัดจบนะฮะลองดมดูซิว่ากลิ่นตอนนี้นะฮะว่ากลิ่นเจ้า Lilac บนผิวโกเป็นอย่างไร อินโด จริงๆอันนี้จริงๆ จริงๆคือ พอฉีดเยอะมันจะเห็น detail นี่เห็นไหมความสำคัญของการฉีดเยอะถ้าฉีดน้อยๆจะจับไม่ได้แต่ในตอนนี้ฉีดเยอะ ที่ข้อพับโกะมันแบบ เราเป็นคนที่ ได้กลิ่นอินโดปุ๊บมันจะชัดเลยอินโดเนี่ยไม่ใช่หมายถึงอินโดนีเซียหรืออินโดจีนนะคะแต่ว่ามันเป็นสารหอมตัวหนึ่งค่ะที่พบในดอกไม้ขาวนะคะแล้วก็ในอุจจาระของสัตว์กินเนื้อนะคะมันจะชื่อ ไอ เอ็น ดี โอ แอล อี นะคะเวลากลิ่นน้ำหอมที่มีกลิ่นอินโดเยอะๆเนี่ยภาษาน้ำหอมก็จะเรียกกันว่ามัน indolic นะคะ ไอ เอ็น ดี โอ ดี โอ แอล อี แอล ไอ ซี indolic ก็คือเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ เห็นกลิ่น indolic ชัดแต่ว่า ลำพังกลิ่นของ indolic เนี่ยนะคะมันจะเป็นกลิ่นของแบคทีเรียที่อยู่ใน ปลายปลายช่วงปลายปลายลำไส้ใหญ่นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นปะปนออกมาพร้อมกับอุจจาระค่ะคนก็เป็นสัตว์กินเนื้อก็จะมีกลิ่น indolic ในอุจจาระเหมือนกันนะคะและที่สำคัญก็คือดอกไม้ขาวหลายๆตัวก็จะมีกลิ่น indolic ผสมค่ะในโลกของความหอมเนี่ยนะคะมันแปลกประหลาดก็คือหอมบวกหอมเอาแต่ของหอมมาชนกันน่ะมันจะไม่หอม แต่ถ้าเกิดหอมบวกเหม็นมาชนกันปุ๊บสมจริง วิหอมขึ้นมาเชียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็คล้ายๆกันค่ะเพราะว่าในดอกไม้ขาวก็มี indolic ในอุจจาระก็มี indolic ไม่แปลกที่บางคนดมดอกมะลิแล้วได้กลิ่นคล้ายๆขี้คล้ายๆอุจจาระนะคะเพราะในดอกมะลิก็มี indolic สูงอยู่เหมือนกันซึ่งในการทำดอกน้ำน้ำหอมที่เป็นดอกไม้ค่ะส่วนมากเขาจะต้องใส่ดอกอินโดเขาต้องใส่กลิ่น indolic เข้าไปเพราะจะทำให้กลิ่นมันลึกทำให้กลิ่นมันราวทำให้กลิ่นมันกลมทำให้กลิ่นมันสมจริงมากขึ้นน้ำหอมแดกดอกไม้ใดๆนะยิ่งดอกไม้ขาวแล้วถ้าไม่ใส่ indolic อ่ะ จะขาดความเป็นธรรมชาติไปเลยแล้วกลิ่นมันจะไม่ติดทนด้วย ซึ่งตัวนี้นะคะอัดอินโดลิกมาสูงสูง มันอาจจะไม่สูงก็ได้แต่ว่าที่ฉันใช้เยอะมันก็เลยได้กลิ่นอินโดอ่ะชัดมากนะคะ ก็จะเป็นกลิ่นคาวขี้นั่นแหละพูดกันง่ายๆนะคะพูดแรงเกินไปหรือเปล่าแต่ว่ามันก็เป็นกลิ่นแบบนั้นจริงๆอาจจะอธิบายได้แบบนั้นนะแล้วก็ ในบนผิวโกนะฮะตรงข้อพับหรือตรงที่มันเอาอาบเปียกๆก็จะได้กลิ่นอินโดลิกชัด แต่ว่าในส่วนของอื่นๆเนี่ยก็จะได้กลิ่นเป็นแบบดอกไม้ซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้อาจจะเป็นสีขาวก็ได้อาจจะยังไม่ถึงขั้นให้สีเป็นสีม่วงคล้ายดอก Lilac แต่ว่าแน่นอนมันได้ความเป็น delicate นะฮะแล้วความสมจริง อันนี้ก็ขออธิบายเจ้ากลิ่น Lilac ไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวโกก็จะอยู่กับน้องประมาณสักหนึ่งสัปดาห์อาจจะไม่ได้เอาไปต่างประเทศด้วยแต่ว่าพรุ่งนี้จะใช้อีกหนึ่งวันแล้วก็ค่อยกลับมาใช้กันแล้วก็ลองติดตามดูนะคะว่าโกจะเอาน้ำหอมอะไรไปต่างประเทศบ้างเป็นแบรนด์ไทยล้วนๆนะคะยังไงคืนนี้ก็ต้อง อ่าเดี๋ยวจะ ใช้กันนะคะหนึ่งสัปดาห์นะคะแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรกับน้อง Lilac ค่ะ ทัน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 แทน
ทัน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 แทน น่าจะเกิน สอง สัปดาห์แล้วค่ะที่โกใช้เจ้า Lilac นะคะจากบ้าน Fragonard ซึ่งเป็น Flower of the Year ของปี สองพันยี่สิบสี่ จะว่าไปก็ไม่ได้ใช้กลิ่นนี้กลิ่นเดียวนะคะ ก็มีสลับไปใช้กลิ่นอื่นบ้างเพราะว่าอากาศกรุงเทพนะคะมันน่ารักเหลือเกิน อากาศดีก็เลยคว้าตัวที่เป็น ambery หรือว่าเป็นตัววานิลาอุ่นๆเนี่ยมาใช้หลายกลิ่นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะมาสลับใช้แต่ว่าคิดว่าใช้ตัวนี้เกิน เจ็ด วันแน่นอนก็จะมาเล่าให้ฟังกันละกันนะคะว่าเป็นยังไง Lilac เป็นกลิ่นน้ำหอม Flower of the Year ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของบ้าน Fragonard นะคะซึ่งบ้านนี้เนี่ยเขาก็จะทำน้ำหอมเขาจะหยิบดอกไม้แต่ละดอกหรือแต่ละกลิ่นเนี่ยเอามาเป็นตัวแทนของแต่ละปีทำมาขายนะคะอันนี้เนี่ยขวดนี้นะคะคุณอูสวัสดีค่ะ โกได้เป็นเอ่อเป็นของขวัญนะคะมาจากคุณการนะคะคุณการหอบหิ้วมาให้จากฝรั่งเศสเลยนะคะก็ต้องขอบพระคุณมากเลย ส่วนตัวนะคะเวลาใช้กลิ่นนี้เนี่ย คือโดยประสบการณ์เราอะเราไม่เคยดมน้ำหอม เราไม่เคยดมดอก Lilac แท้ๆอันนี้ต้องบอกก่อน แต่ว่าเคยผ่านน้ำหอมดอก Lilac มาบ้างค่ะ แล้วก็ที่สำคัญตัวแรกที่ทำให้โกรู้จักกับกลิ่น Lilac ก็คือกลิ่นของน้ำยาปรับอากาศเกรดนะคะเกรดมันจะเป็นแบบตัวแบบเหมือนหิ้วๆแบบเหมือนเป็นซองอ่ะเหมือนเป็น sachet นะคะแล้วก็เอาไว้ตามตู้ตามห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมีกลิ่น Lilac โกก็รู้จักกลิ่น Lilac มาจากตรงนั้นแหละแต่ว่าไม่เคยดมจริง มันก็เป็นเหมือนกับที่ว่าไปมันเป็นเหมือน exotic flower ของเราอะนะครับเพราะว่าเราไม่เคยดมมาก่อนแล้วเพื่อนก็เลยไม่รู้ว่าจะเทียบได้อย่างไงว่ามันเป็นธรรมชาติไหมขนาดไหน คุณเตยสวัสดีนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวโกรู้สึกว่า Lilac เนี่ยมีความเป็น delicate flower คือเป็นดอกไม้ที่อาจจะไม่ มี character ที่ชัดมากนัก มีความก้ำกึ่งคล้ายๆกับมะลิ แต่ว่ามันก็มีความเป็น ถั่วถั่วมันๆ คล้ายๆอัลมอนด์ผสมอยู่ แต่ว่าเป็นอัลมอนด์ดิบเพราะมันมีความเขียวด้วย เจือความหอมมันเขียวเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัดความเป็นความคาว ความอุจจาระ ความขี้ของมะลิออกไป ความ indolic แบบนั้นน่ะจะไม่ค่อยเจอใน lilac แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาใช้ lilac โกก็เลยจะนึกถึงดอกไม้ขาวหรือดอกไม้ดอกเล็กๆที่กระจุกรวมตัวกันเป็นพวงใหญ่ๆครับมันให้ความรู้สึกเหมือนกับ กลิ่นมันมาทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่ามันรวมตัวกันแล้วมันมาหึมาไม่เหมือนกับกลิ่นของดอกกุหลาบที่มันเป็นดอกเดียวแล้วตุ้มมาอะไรแบบนี้นะคะก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเออ lilac นี่มันก็เป็นดอกไม้ที่ powerful นะว่าไปมัน powerful มันดอกเล็กดอกน้อยแต่ว่ามัน heady นะคะแม้ว่ามันจะมีความบอบบางของมันอยู่ก็ตามเนี่ยนะฮะแล้วก็มีบางท่านนะคะเขาก็ไปอันนี้ก็ไป search มาเพราะว่าพยายามจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่า ว่า lilac มันเป็นยังไงก็ก็เจือหวานคล้ายๆมะลิที่ไม่คาวไม่เขียวไม่เขียวเท่าไม่ฉ่ำน้ำเท่านะฮะแล้วก็มีแง่มุมความเป็นอัลมอนด์ดิบอะอยู่ในนี้ด้วยเม็ดอัลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง พอมาดม Happy New Year ด้วยนะคะอาจารย์ไข่นะคะพอมาดมดูเดี๋ยวนี่ไปทำงานต่อน้ำหอมใกล้เสร็จแล้วนะคะอาจารย์อาจารย์เตรียมซื้อได้เลย <laughs> แต่ก่อนซื้ออยากให้ดมก่อนเพราะว่า ทำน้ำหอมอะพอทำไปทำมารักเหมือนลูกเอาว่าไป ไม่อยากขาย ไม่รู้ทำมันทำไมเหมือนกัน <laughs> ทำแล้วไม่อยากขาย <laughs> แต่ก็ทำแต่ก็ทำเมื่อวานโทรไปหาแม่แม่บอกว่าเออทำก็ดีแกจะได้ลืมตาอ้าปากเขาบ้าง แล้วทุกวันนี้ที่หนูอ้วนขึ้นหนูไม่ได้อ้าปากแล้วหนูจะ ได้ยังไงแล้วแบบ แล้วหนูไม่ได้ลืมตาแล้วหนูจะกินข้าวได้ยังไงแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแม่ด่านั่นแหละว่าเป็นแบบไม่รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะสร้างได้มากแค่ไหนนะคะอันนี้ก็บ่นอันนี้ก็บ่นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะคะอ่ะกลับมาที่ lilac ต่อค้างที่ว่ามันมีความแง่มุมความเป็นอัลมอนด์เออเราก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับมันก็ติ่งติ่งกูมองไปด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วที่สำคัญก็คือ performance อาจจะไม่มีคนทักมากนักแต่ว่าติดทนนานมากตัวนี้ในบรรดา Flower of the Year ของ Fragonard นะคะก็ ให้เป็นที่หนึ่งอะในความติดทนเพราะโกมีกุหลาบโกมีนาซิซัสนะคะแล้วก็มีตัวนี้เป็นขวดที่สามในบรรดานี้ตัวนี้ติดทนสุด character ชัดเจนสุดแล้วก็ คิดว่า long lasting แล้วก็ฟุ้งกระจายที่สุดค่ะมันมันก้ำกึ่งเนาะแต่ว่าประหลาดประหลาดก็คือไม่รู้ว่ามันเป็น olfactive memory ของเราหรือเปล่าหรือว่าความคิดของเรามันไปไม่ถึงหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่เคยดมของจริงแต่ก็รู้สึกว่า lilac ไม่ใช่ ดมแล้วไม่เปไม่ออกเป็นดอกไม้สีม่วงมันออกเป็นดอกไม้ขาวนะคะออกเป็นแบบ delicate flower ที่เป็นดอกไม้ขาว แล้วก็แค่ไม่ indolic เท่าไม่คาวเท่า แต่ว่า มันให้ความรู้สึกขาวๆในนี้นะคะ แล้วก็กระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆน้อยๆแล้วก็มีความ มีความรู้สึกแบบมันอ่อนอัวอยู่มันแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของโกที่มีต่อเจ้า Lilac จาก Fragonard ต้องขอบคุณผู้ที่ซื้อมาให้นะคะ แล้วถ้าปีหน้า สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ยังไม่รู้แล้วว่าเป็นดอกอะไร แต่ถ้าเกิดมีโอกาสอีกก็จะพยายามหาหยิบมารีวิวให้ทุกท่านฟังนะคะ อันนี้ก็คือ Lilac จาก Fragonard ค่ะ